ตะเพียนหางแดง นี่ ก็ได้อยู่นะไซส์ประมาณนี้ก็เกือบครึ่งกิโล ทุกคน ได้ปลายี่สกตัวนึงฮะปลาเหยื่อในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมมาตกปลาอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาตกปลานิลนะปลานิล วันนี้มาตามล่าปลานิลนะทุกคนคันกับเหยื่ออุปกรณ์กับเหยื่อที่ใช้นะฮะก็เดิมๆทุกคนนะเดิมๆเหยื่อเดิมๆสูตรเดิมๆเนาะ ก็วันนี้ก็เอามา5คันเหมือนเดิมนะทุกคน โอเคทุกคน ก็มาตามชมกันเลยครับวันนี้ผมจะมีผลงานอะไรหรือเปล่านะ ก็มานี้ก็ผมมา เคยมาประจำนะทุกคนนะตรงนี้คือได้ปลาชะโดตัวแบบไซส์แบบ8-9 โลตัวใหญ่ทุกคน ก็ตอนนั้นก็ใช้ เหยื่อเป็นนะปลายี่สกตัวใหญ่ทุกคนตกคัน ตีลงไปทุกคนใช้คันเบ็ดคันใหญ่นะทุกคนตี แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ปลาชะโดไม่ค่อยขึ้นนะทุกคน มันไม่ค่อยขึ้น ถ้ามันขึ้นใกล้ๆฝั่งนะทุกคนนะถ้ามันขึ้นใกล้ๆฝั่งนะ ก็เอาเหยื่อเป็นตกได้เลยนะ มันกินแน่นอนแต่ช่วงนี้มันไม่ขึ้นนะทุกคน มันไม่ขึ้นก็ตกมันไม่กินนะทุกคน แต่มันก็ไม่แน่ทุกคนรอให้มัน ถ้ามีเหยื่อนะถ้ามีโอกาสทุกคนผม ลอง ตกปลาชะโดด้วยทุกคนวันนี้นะ ก็ลองแบ่งไปคันนึงนะคันใหญ่อะตกปลาชะโด ถ้ามีเหยื่อนะถ้าเหยื่อดีอะ รอให้มันลาก ปลากินไม่กินไม่รู้นะทุกคนขอให้ได้ตกนะขอให้ได้ตกขอให้ได้ตีเบ็ด ก็มีลุ้นแล้วนะทุกคน ต้องมาลุ้นกันนะทุกคนวันนี้ผมจะได้ปลาอะไรเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแต้มแรกเลยทุกคนตีลงไปไม้แรกนะ ก็ยังมีอาการตอดอยู่บ้าง ผมเดาว่าน่าจะปลาเล็กไม้เนี่ย ปลามันมีหลากหลายมากเลยนะทุกคนมีหลายชนิดมาก ก็มันเป็นน้ำกร่อยนะทุกคนนะฝั่งนู้นนะน้ำกร่อย ฝั่งนี้น้ำจืด กระพงก็มี ทั้งกระพงทั้ง ชะโดผมว่าน่าจะตีกันแน่ๆในอ่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนเขาเลี้ยงปลากระพงอยู่อ่างนี้นะ ก็เลี้ยงปลากระพงกัน มีเลี้ยงปลากระพงแล้วปลานิล ก็หลังๆมาไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็เขาไม่ให้เลี้ยงไง แต้มแรกทุกคนไอมอข้างดำ ดูดิฮะ <laughs> ยังไม่เจอปลาเกมเลยนะ อุตส่าห์มาตามล่าปลานิลนะทุกคน <laughs> เนี่ยใครได้ก็ต่ออยู่นะทุกคนว่าน่าจะเป็นปลานั่นแหละฝูงปลานั้นเข้าเยอะมากเลยเต็มเลยปั้นเหยื่อไม่ทันนะทุกคนเวลากินดีๆอ่ะปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกไม่เข้าอ่ะยังไม่เจอหรือว่ากินไม่ทัน ปลามันก็ต่ออยู่นะทุกคนแต่ว่ามันปลามันเล็กไม่ใช่ปลาใหญ่ ตอนนี้นะผมยังไม่เจอปลาเกมเลยเนาะอย่างปลาตะเพียนปลานิลปลายี่สกอย่างเงี้ยนวลจันทร์อย่างเงี้ย ยังไม่เจอทุกคนได้แต่ปลาเนี่ยไอหมอคังไอหมอเรียกอะไรนะไอหมอคางดำ นี่ ก็ได้อยู่นะไซส์ประมาณนี้ก็เกือบครึ่งกิโลได้อยู่ ยอด โดนแล้วฮะ โอ้โห นี่ ตะเพียนหางแดง จัด บอกแล้วมันไม่ใช่ปลานิล ทุกคน ได้ปลายี่สกตัวนึงฮะปลาเหยื่อปลาเหยื่อ เฮ้ยหลุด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  นี่ไอ้ปลายี่สก ถ้าช่วงที่ปลา ชะโดเข้าดีๆนะเนี่ยเยเด็ดเลยทุกคนแต่ช่วงเนี้ยมันปลาชะโดไม่มีอะทุกคนไม่มีควบไม่มีไล่เลยเงียบกริบ นี่ทุกคน ไม่เหี้ยวนะฮะ ดูทุกคน ปลาหมอตะกับ ไอ้ปลาหมอคางดำนะทุกคนตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ เราไปชิมดูทุกคนเราไปกินดูนะ ผมไม่เคยลองกินดูนะทุกคน แดดเริ่มออกปลาเริ่มตัวใหญ่ขึ้น ยังอาจจะดังไปหน่อยนะ แค่3 คันพอทุกคน ไอ้คันใหญ่ไม่เปลี่ยนเหยื่อนะ เพราะมันตีไปก็กินเลยนะเห็นไหม ตีไปมันก็กินเลย ส่วนมากจะปลาเล็ก นี่นะ อย่างเดียวที่กินเบ็ดอยู่อะนอกจากไอ้ได้ปลายี่สกมาตัวหนึ่งนะตัวน้อยๆยังไม่เจอปลาเกมเลยอย่างปลาตะเพียนปลานิลอะไรเงี้ย ยังไม่มา โอเคทุกคน ตอนอากาศเริ่มร้อนแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็สนุกนะแต่ได้มีปลาเล็กๆก็ปลา ไอ ปลาเกมเนาะหมายถึงปลาเกมมันได้ไม่กี่ตัวเอง 2-3 ตัว นอกนั้นมีปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาหมอคางดำเนาะโคตรเยอะ ไปเลยครับเพื่อนๆ